ศาลรัฐธรรมนูญของเอกวาดอร์อนุมัติคำขอจากผู้ป่วยระยะสุดท้ายให้ยกเลิกการเอาผิดทางอาญาจากการการุณยฆาตและสั่งให้รัฐสภาอนุมัติกฎหมายควบคุมกระบวนการดังกล่าว เปาลาโรดันซึ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ยื่นคำร้องต่อศาลสูงของเอกวาดอร์เพื่อรับรองสิทธิ์ของเธอในการการุณยฆาตเนื่องจากเธอมีอาการทรุดลงและเจ็บปวดจากอาการป่วยส่งผลให้มติดังกล่าวมีผลบังคับใช้ทันทีและโรดันสามารถเลือกที่จะถูกการุณยฆาตได้ทุกเมื่อที่เธอตัดสินใจ อย่างไรก็ตามในคำตัดสินนี้ศาลยอมรับสิทธิของประชาชนในการตัดสินใจได้อย่างอิสระเนื่องจากเอกวาดอร์เป็นประเทศล่าสุดที่ได้รับการอนุญาตในการการุณยฆาตอีกทั้งคำตัดสินของศาลยังสั่งให้กระทรวงสาธารณสุขจัดทำกฎระเบียบสำหรับขั้นตอนการการุณยฆาตที่มีผลภายในสองเดือนและสั่งให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนำเสนอร่างกฎหมายซึ่งจะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาขณะที่ทางประเทศคิวบาซึ่งจะเริ่มอนุญาตในเดือนสิงหาคมนี้และประเทศโคลอมเบียซึ่งอนุญาตให้มีการการุณยฆาตได้แล้วในบางกรณี
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน